รูปแบบการเสิร์ฟอาหารภายในรถยนต์ของร้าน Daiso Sushi ร้านอาหารญี่ปุ่น ตั้งอยู่ที่ตำบลฟ้าฮ่าม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีนายนิรุตแก้วคำฟูเป็นเจ้าของร้าน กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ กับการปรับตัวแนวทางประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหาร ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเริ่มเปิดจำหน่ายอาหารในรถมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ซึ่งก่อนหน้านี้ร้าน Daiso Sushi เปิดจำหน่ายอาหารญี่ปุ่นในรูปแบบบุฟเฟ่มาเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้ว มีทั้งหมด ห้า สาขา ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอเมืองและอำเภอหางดง นอกจากนี้ยังมีที่จังหวัดลำปาง จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดเชียงราย จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เจ้าของร้านได้มีการปรับตัวตามมาตรการของจังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน หก จังหวัดที่ทางสบคกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และให้งดรับประทานอาหารภายในร้าน ทางร้านจึงคิดค้นมาตรการเพื่อให้สอดรับกับข้อกำหนดดังกล่าว ด้วยการเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นในรูปแบบบุฟเฟ่ต์โดยจัดเสิร์ฟภายในรถยนต์ผ่านการสั่งอาหารออนไลน์ ซึ่งทางร้านได้ใช้พื้นที่หนึ่งไร่ที่อยู่ห่างจากร้านเพียง หนึ่งร้อย เมตร มาติดตั้งเต็นท์จอดรถ เพื่อรองรับลูกค้าผู้แวะเวียนมาลิ้มรสเมนูอาหารญี่ปุ่น และเพื่อกันแดดกันฝนให้แก่รถของลูกค้าที่มาใช้บริการ ซึ่งทางร้านได้จำกัดจำนวนรถที่มาใช้บริการเพียงรอบละ ห้า คัน เพื่อจำกัดจำนวนคนและปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่าง รวมทั้งมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่นการให้พนักงานทุกคนใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือตลอดเวลา ซึ่งอุปกรณ์รับประทานอาหารของร้านจะใช้เครื่องล้างจานที่ใช้น้ำร้อนอุณหภูมิสูงเพื่อฆ่าเชื้อไวรัส รวมทั้งการเปิดให้สั่งอาหารรูปแบบออนไลน์ การฉีดพ่นทำความสะอาดร้านด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และตรวจวัดอุณหภูมิของพนักงานและลูกค้าทุกครั้งก่อนเข้าร้าน
เต็นท์เนี่ยมาจากเพื่อนผม เพื่อนผมทำตลาดนัด เพื่อนผมทำตลาดนัด แล้วลงไปจับเต็นท์ให้แม่ค้าแล้วให้แม่ค้านั้นเช่า แล้วก็อยู่ในเต็นท์แล้วเพื่อนผมเนี่ย ก็เห็นผมอยากจะทำก็อำนวยความสะดวกให้ว่า โอเค เรามีเต็นท์เพราะว่าตลาดนัดเราถูกปิด เอาเต็นท์เราไปใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตลาดก็ไม่ได้ไปแล้วเต็นท์ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาช่วยในการให้เป็นที่ร่มการในการจอดของลูกค้าดีกว่า จอดรถกลางแดดแล้วไม่มีร่ม เวลาฝนตกมาเวลาพนักงานเสิร์ฟอาหารเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนน้ำฝน แต่โชคดีที่มันมีเต็นท์ของเพื่อนเขามาช่วย คือลูกค้าก็ชอบคือเปลี่ยน mindset ของลูกค้าอย่างนี้ดีกว่าเปลี่ยน mindset ลูกค้าได้ก็คือแบบลูกค้าก็ชอบที่จะบางคนแบบไม่จำเป็นจะต้อง ถ่ายรูปสวยๆบนที่สวยๆก็ได้แต่เราถ่ายรูป น่ารักน่ารักแบบครอบครัวก็ได้ในรถอย่างเงี้ยผมผมเห็นลูกค้าเช็คอินหลายคนแล้วแบบรู้สึก ดีมากเลยอะ
นายนิรุตเผยกับ The Reporter ว่าแรงบันดาลใจของการจำหน่ายอาหารในรถนั้นมาจากรูปแบบธุรกิจการจอดรถดูภาพยนตร์ของต่างประเทศ ซึ่งตนเองมองว่ารูปแบบดังกล่าวนี้มีการเว้นระยะห่างและการเข้าถึงลูกค้าของพนักงานก็มีความปลอดภัย
มัน
นอกจากนี้โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะมารับประทานอาหารเป็นครอบครัว
มัน เราไม่ไปเที่ยว
ถือเป็นการเปลี่ยนสถานที่จากการรับประทานอาหารที่บ้าน
ได้ก็เลย
มารับประทานอาหารในรถแทน ซึ่งวิธีการแบบนี้นอกจากจะเป็นรูปแบบการตลาดแล้ว ยังช่วยให้อาหารคงความสดใหม่ เพราะเป็นการเสิร์ฟอาหารแบบทันท่วงที นายนิรุตยังระบุด้วยว่า ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก หนึ่ง และ สอง ทางร้านได้ใช้วิธีการไลฟ์สดจำหน่ายอาหาร และจัดส่งแบบ Delivery โดยประสานกับผู้ขับรถสองแถวสี่ล้อและรถตุ๊กๆ อันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้นำอาหารไปส่งถึงมือลูกค้า เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้ขับรถที่ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจในขณะนั้นด้วย
ที่โดนทราบข่าวว่าเชียงใหม่จะต้องปิดและล็อกดาวน์ ผมก็มีการ delivery แบบคิดไอเดียแบบเอาเอาใครที่ตกงานบ้างเราจะทำยังไงดีก็เอา เห็นผลกระทบของการท่องเที่ยวก่อน ก็ เกณฑ์เพื่อนหรือว่าพี่ๆที่เขาขับรถแดงกับตุ๊กๆอยู่แล้วเนี่ย เขาว่างงานเขาตกงานคือช่วงนั้นเขาแจกบริหารกันท้อกันมากเลยนะตอนนั้นอ่ะก็เลยเห็นคนตกงานแล้วเราจะจ้าง เอ่อไรเดอร์มันมีค่า จี พี ที่เราเสียไป ผม ขออนุญาตพูดนะครับเอ่อเราขายได้พันหนึ่งอย่างเงี้ยเขาไปสามร้อย อย่างเงี้ยครับแต่ผมช่วยกับรถแดงก็คือเราขายได้พันหนึ่งไรเดอร์ได้สามสิบบาทเลยผมก็เอาเอาเอาพี่ๆพวกนี้เข้ามาช่วยกันขาย ขาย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 ร่วมกันส่งแบบ take away real time อย่างเงี้ยขายได้พอประมาณบางส่วนก็มีกระแสตอบรับเข้ามาค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันปลดมาตรการคลายล็อกดาวน์ ทางร้านก็กลับมาขายได้เหมือนเดิมเพราะทางร้านของเรามีระบบแอปพลิเคชันอยู่แล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เดินมันไม่ได้หยิบกระดาษเดินไปเดินมาหรือเอาเมนูที่มันเป็นเล่มๆไปให้ลูกค้าลูกค้าต้องสัมผัสต่อสัมผัสต่อสัมผัสต่อเนี่ยลูกค้าก็กลับมา
อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางร้านเปิดให้มีการจำหน่ายอาหารภายในรถ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ลงนามโดยนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ออกหนังสือคำสั่งด่วนที่สุด เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยในประกาศได้ระบุว่ากรณีการออกคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่จังหวัด ลงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งห้ามร้านหรือสถานที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ในลักษณะการนำกลับไปบริโภคที่อื่นได้เท่านั้น โดยงดการบริโภคอาหารภายในร้าน ปรากฏว่ามีสถานประกอบการบางแห่ง ได้ให้ลูกค้าบริโภคอาหารในยานพาหนะ บริเวณที่จอดยานพาหนะของร้าน กรณีดังกล่าวคณะกรรมการพิจารณาเห็นว่าการกระทำลักษณะนี้มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค จึงให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอ ขอความร่วมมือเจรจาโดยสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการ ให้ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัด ภายหลังหนังสือฉบับนี้ได้รับการเผยแพร่ ร้านไดโซซูชิจึงออกประกาศงดการรับประทานอาหารในรถทันที ซึ่งเจ้าของร้านกล่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า ทางร้านได้ติดตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัดเสมอมา จึงอยากให้ภาครัฐกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีเวลาเตรียมความพร้อม รับมือกับมาตรการที่จะเกิดขึ้น โดยหลังจากนี้ต้องหาวิธีรูปแบบใหม่เพื่อสามารถจำหน่ายอาหารที่ได้จัดเตรียมไว้แล้ว ซึ่งตนเองมีความกังวลว่าหากในอนาคตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลาย ทางร้านอาจต้องมีการหยุดไปสักระยะ และต้องขอให้ภาครัฐกำหนดมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการหลังจากนี้ต่อไปด้วย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อ ถ้ามันสมมติมันรุนแรงมากมากจริงๆเราต้องปิด คือปิด ปิดปิดเจ็บกับตัวอย่างนี้ดีกว่าครับ คือคือถ้ามันทำอะไรไม่ได้ก็คือเราก็หยุดกันยาวๆ แล้วก็ขอมาตรการช่วยเหลือ แล้วก็หยุดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ดีมากเลยครับ อันนี้มันไม่มีเลยครับ ไม่มีมาตรการอะไรมาช่วยเลยก็แบบต้องดิ้นกันนะครับ ก็คือเราไม่มีมาตรการที่จะอะไรเลยอะตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ ก็คือหลาย ๆ ผู้ประกอบการผมว่าไม่ได้นะ ร้านผมนะครับ ชื่อว่าร้านไดโซนะครับซูชินะครับผมมีมีอยู่ห้าสาขานะครับ ก็คือจะมีสาขาที่เชียงใหม่อยู่สองสาขา สาขาที่ทานบุฟเฟ่ได้นะครับ ก็จะมีลำปางนะครับ มีขอนแก่นนะครับใครแล้วก็เชียงราย อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้นในราคาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดตามหน้าเพจได้ครับ ที่ Facebook ไดโซซูชิ
นิติชาวคงแก้ว The Reporters รายงาน